ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาพูดถึงแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ และก็ รายงานแสดงผลการดำเนินงานนะคะ รายไตรมาสนะคะ ที่ อา อาจจะมีบางจังหวัดนะคะ ที่หน่วยงานตรวจสอบนะคะ ร้องขอ จากลูกนะคะ ไม่ว่าสปดหรือโรงเรียนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ประปาโรงรับจำนำพวกนี้ยังไม่เจอนะคะ ทีนี้ เมื่อเรามาดูตามหนังสือสั่งการนะคะ ที่มทศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสองทับวสองหนึ่งห้าลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ที่ผ่านมา แป๊บนึง นะคะ โดยข้อเท็จจริงหนังสือฉบับนี้ก็คือมัน คล้ายๆบังคับเฉพาะต้นสังกัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน่วยงาน เพราะลูกส่วนมากมันก็จะเป็น แค่หน่วยงานย่อยนะคะ แล้วก็จะมีก็คือโรงเรียนก็คือโรงเรียน สปดก็คือสปดอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าบังเอิญว่าในระเบียบของ รายได้ศึกษานะคะ ก็มันบอกว่าให้ล้อระเบียบการเงินนะคะ อ่ะ อันนี้สนก็เลยอาจจะแบบว่าเอออยากจะให้มีเหมือนแม่นะคะ อยากให้มีเหมือนแม่ เพราะฉะนั้นนะคะใน อ่ะในมุมของของพี่เนาะของพี่ปูก็คิดว่า อ่าแผนการใช้จ่ายเงินของลูกนะคะ ก็คือหมายถึงว่าแผนที่เราไปจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ ของสพโรงเรียนที่เขาก็ยังจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อตั้งข้อบัญญัติรองรับนะคะ ที่กรณีที่แม่ผลักเงินให้ค่าอาหารกลางวันนะคะ ค่าสนับสนุนการเรียนการสอนนะคะ ค่าหนังสือเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนพวกนี้ค่ะ ที่ตอนนี้แหละนะที่เราต้องไปจัดทำแผนปฏิบัติการนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็ ก็เลยบอกว่าก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็คือทำแผนว่า เราจะซื้อหนังสือเรียนจะเบิกเงินอาหารกลางวันอะไรไปเมื่อไหร่แต่ละไตรมาสนะคะ หลังจากที่แม่ผลักเงินให้นะคะ เพื่อให้มาสอดคล้องกันนะคะ ในส่วนที่แม่จ่ายให้อันนั้น ไม่ต้องจัดทำนะคะ ก็ชี้แจงสตองไปว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของกองศึกษาหน่วยงานภายในของต้นสังกัดนะคะ แต่ที่ลูกจะต้องจัดทำก็คือหมายถึงว่าจะทำให้สอดคล้องตามแผนปฏิบัติการศึกษาที่กำหนดขึ้นนะคะ เพื่อรองรับเช่น เราอาจจะมีการใช้จ่ายรายได้สะสมอะไรพวกนี้นะคะ โครงการต่างๆมันก็ต้องปรากฏอยู่ในแผนปฏิบัติการของลูกนะคะ ซึ่งอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเราทราบทุกคนหรือเปล่าว่าการที่สปดโรงเรียนจะใช้ รายได้สมก็ต้องอยู่ในแผนปฏิบัติการด้วยนะคะ อันนี้ก็ ถ้าใครไปจ่ายโดยที่ไม่มีแผนปฏิบัติการนะคะ ก็เหมือนกับข้อบัญญัตินะคะ อันนี้ก็ข้อควรระวังก็ก็เจอมาแล้วเนาะสตองเล่นคืนนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะคะ เพราะว่าลูกไป ไปประชุมคณะกรรมการอะไรเรียบร้อยนี่แหละนะคะแต่ว่าบังเอิญโครงการนั้นไม่ได้อยู่ในแผนปฏิบัติการนะคะอันนี้สนก็เล่นคืนก็คล้ายๆกับข้อบัญญัตินะคะที่ก็ไป สภาไปจ่ายขาดและปรากฏว่าไม่ได้อยู่ในแผนนะคะอันนี้ก็โดนนะคะอ่ะเราก็ไปดูด้วยเนาะก็คิดว่าที่มาที่ไปประมาณนี้นะคะส่วนที่หน่วยตรวจสอบ อยากจะได้อย่างอื่นนะคะก็เลยพี่บุ๊ก็เลยทำเป็นอ่าแพลตฟอร์มว่างๆนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าดุลพินิจของหน่วยตรวจสอบแต่ถ้ามุมมองในตามเจตนาระเบียบและศึกษาก็มองมองจากเงินที่แม่ผลักเงินและลูกไปจ่ายนะคะอันนี้ก็เป็นแผนของลูกนะคะอ่าก็แผนตัวนี้มันโดยปกติก็จะประกอบด้วยแผนการใช้จ่ายเงินนะคะของอปทซึ่งปกติกองคลังต้องเป็นผู้รวบรวมนะคะแล้วก็เป็นแผนหน่วยงานย่อยนะคะตัวงานย่อยตัวนี้นะคะ แผนก็จะประกอบด้วยสี่ไตรมาสนะคะก็เพราะนั้นก็ให้ล้อของแม่นะคะว่าเราจะใช้จ่ายเงินไตรมาสนี้เงินค่าพวกเราที่จะต้องมีโดยหลักๆก็คือเป็นค่า ใช้สอยนะคะใช้สอยแล้วก็วัสดุ วัสดุก็คืออะไรวัสดุก็คือ ค่าอ่านกลางวันหรือว่าค่ากลางวันนั่นเองค่าจ้างหมอประกอบอ่านกลางวันนะคะใช้สอยก็คือค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราต่างๆที่เราอาจจะไปทำเป็นโครงการพาเด็กไปทัศนศึกษาวันอะไรประมาณนี้เนาะนะคะอันนี้แหละที่เราไปทำ ครุภัณฑ์นะคะที่ดินและสิ่งก่อสร้างก็ที่พวกเราไป จ่ายรายได้สะสมอะไรพวกนี้นะคะเราก็ปรากฏนะคะอ่า ก็หลักๆก็ประมาณนี้เนาะนะคะก็ อ่า คร่าวๆนะคะตามวสองหนึ่งห้านะคะ อ่าแล้วก็มาดูนะคะแผนการใช้ใช้จ่ายเงินของลูกก็ apply มาจากของแม่เนาะนะคะก็ประกอบด้วยขออนุมัตินะคะ อ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องทำมา อ่ะล้อของแม่นะคะเดี๋ยวค่อยแก้เนาะนะคะจ่ายเงินรายไตรมาสนะคะไตรมาสที่หนึ่งถึง อ่า ถึงสี่เนาะถึงสี่นะคะแล้วก็ประกอบด้วยข้อมูลพื้นฐานมันก็จะเป็นแบบหน้าเดียวนะคะก็คืออ่ามันก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปทุกไตรมาสสมมติว่า อ่าอันนี้เราก็กรอกว่าเราเป็นโรงเรียนสปดเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเปี้ยวมันนะคะก็เปลี่ยนเป็นหก หกหกหกเจ็ดหกแปดก็อ่าไม่ได้ล็อกเนาะนะคะก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ไตรมาสนะคะเมื่อเราคลิกตรงนี้เนาะนะคะมันก็จะเปลี่ยนนะคะให้เราแล้วก็อ่ามันก็จะเปลี่ยนไปที่ ชีตต่างๆให้เราโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้ก็ทำไว้นะคะเพราะว่าปกติของแม่เนาะมันก็จะมีหน่วยงานย่อยนะคะหน่วยงานย่อยแล้วก็เป็นแผนของอปทนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเอาเป็นชีตเดียวก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปสองชีตก็ได้นะคะเพราะว่า ชีตหลักก็เป็น ของอปทนะคะ อันนี้ก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ก็คือทำเป็นไฟล์เปิดเอาไว้นะคะอ่า นะคะข้อมูลพื้นฐานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็กรอกนะคะ ช่องนี้ไม่ต้องกรอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปให้เราเมื่อเราคลิก ทำไตรมาสถัดไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งให้ เพราะนั้นมันก็จะมีแค่ ไม่กี่ไม่กี่หน้านะคะ หลักๆก็คือมี ชีตหน่วยงานภายใต้สังกัด แล้วก็แผนงานการเงินรวมนะคะ ก็ apply จากของแม่นะคะ อันนี้เราก็มากรอกนะคะว่า ช่องนี้เราไม่ต้องกรอกนะคะ ไม่ต้องกรอก อ่ะนะคะ มันก็จะมาที่เราต้องกรอกก็คือชื่อนะคะตำแหน่งนะคะ การเงิน แล้วก็หัวหน้าหน่วยคลังนะคะของสปดหรือโรงเรียนนะคะอ่ะด้านล่างนะคะแล้วก็ อ่าเราจะใส่เท่ากับก็ได้นะคะ ก็กรอกว่าใครบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยววิปูจะเนื่องจากลูกเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำสูตรให้ทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องกรอกกรอกเฉพาะด้านบนนะคะอ่าส่วนอันนี้ง่ายๆนะคะ เราก็ไปวางแผนนะคะว่า อ่าในไตรมาสที่หนึ่งนะคะว่าเรา อ่าเราไปเปลี่ยนก่อน ตอนนี้มันเป็นไตรมาสที่สี่เนาะนะคะที่สี่แล้วนะคะ อ่าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น หน้านี้นะคะ ก็เป็นไตรมาสที่สี่ อ่าไตรมาสที่สี่นะคะ อ่าแล้วก็เปลี่ยนไปว่าเราจะจ่ายค่าอะไร อ่าเสริมนมนะคะเออกลางวันนะคะ สัญญาจ้างเราเท่าไหร่เราก็ จะใส่หนึ่งหมื่นนะคะเดือนละหนึ่งหมื่นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านะคะกันยาหนึ่งหมื่น ค่าวัสดุเอ่อ อาเสริมนมเอ้ยค่าค่าจ้างเหมาอันนี้เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะเราก็ไปกรอกอาจจะเป็น สองหมื่น ได้มาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับรายหัวค่าจัดการเรียนการสอนต่างๆนะคะก็ใส่อยู่ใน ค่าใช้สอยนะคะคือหลักๆแล้วลูกจะมีอยู่แค่ สองหมวดนี้เท่านั้นเนาะนะคะ อ่ะค่าวัสดุ จ้างเหมา หนึ่งหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าส่วนด้านล่างพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะลิงก์มานะคะแล้วก็อ่าเป็นแผนการใช้จ่ายเงินของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นๆนะคะก็ว่ากันไปนะคะอ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะแผนการใช้จ่ายเงินของลูกนะคะ เมื่อเราจะเปลี่ยนนะคะเมื่อเราจะเปลี่ยนว่ามันถัดอ่าไตรมาสถัดไปนะคะไตรมาสถัดไป อ่าแล้วก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เนาะพศก็เหมือนกันนะคะแล้วมันก็จะเปลี่ยนแล้วสมมติว่าทีนี้จะมีข้อมูลตัวเลขเดิมอยู่แล้วก็ลบเฉพาะ อ่าที่มีตัวเลขอยู่นะคะห้ามลบที่เป็นรวมนะคะแค่นี้นะคะอ่านะคะแล้วมันก็จะหายไป แค่นี้นะคะสั้นๆเนาะสำหรับแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ สวัสดีค่ะ